โอ้โห มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน
คงกระพัน รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะฮะเดินทางท่องเที่ยววัดทั่วประเทศไทย
ครับ
นะฮะวันนี้เราอยู่ที่วัดวัดหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ว่ากันว่านะครับเป็นวัดที่เป็นตำนานนะครับของสงครามอินโดจีนแต่
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้เรื่องนะฮะสงครามอินโดจีนเนี่ยจะรู้เลยว่า4องค์เนี้ย
ครับ ครับ มีชื่ออะไรบ้าง
มีชื่ออะไรบ้าง
แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกชื่อวัดเนี่ยพี่แท่งอาจจะตกใจนิดนึง
เพราะว่า
วันนี้เราอยู่ที่วัดน้อยนางหงส์ครับ
ตกใจจริง เพราะว่าหน้าวัดไม่ได้เขียนว่าน้อยนางหงส์ไม่มาไม่ได้
<laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าเกจินะฮะหลวงพ่อจาดชื่อดังมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของนะฮะวัตถุมงคลของท่านแล้วก็เรื่องราวของประวัติของท่าน
นะครับ ครับ ครับ
โอ้ยยาวนานไปจนถึงสมัยรัชกาลที่5นู่นไปเดี๋ยวเราไป
ครับ ไปไหว้พระก่อน
ไหว้พระกันก่อนไปเชิญเลยครับ
เชิญครับท่านผู้ชมไป
เอาจักรยานเข้าอุโบสถเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้จอดตรงนี้
อ๋อเหรอ โอเคนมัสการครับ
ครับเจริญพร
ผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับของวัดน้อยนางหงส์
ครับ
<laughs> วัดบางกระเบา
พระมหาสมนึกถูกไหมครับ
ครับผม
ถูกต้อง
ขออนุญาตเรียกพระอาจารย์นะครับ
ได้เลย
ครับผม
วัดนี้เนี่ยโอ้โหภูมิทัศน์ดีมาก ติดกับแม่น้ำใหญ่บานปราจีน
ใช่สวยงาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อครั้งอดีตโบราณเนี่ยเดินทางสะดวก
ครับ
ทางเรือ
ครับ
ทางเรือนะฮะตรงนี้วัดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
วัดนี้กี่ปีแล้วฮะหลวงพ่อ
โอ้โห ถ้าก่อตั้งสร้างวัดตอนนี้ก็180กว่าปีแล้วนะ
180
ใช่
โอ้ เก่าแก่มาก
ครับรัตนโกสินทร์ตอนต้นเห็นบอกว่าดั้งเดิมเนี่ยชื่อ
ประวัติ
วัด
วัดน้อยนางหงส์
น้อยนางหง
อยากให้พระอาจารย์เล่าที่มาหน่อยครับว่าทำไมถึง
น้อยนางหงคืออะไรครับ
คุณย่าหงเป็นคนถวายที่ดินให้กับวัด
ครับ
หลวงพ่อน้อย เป็นพระที่อุปสมบทอยู่ที่วัดนี้องค์แรกแต่แรกเลย
อ๋อตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นวัดบางกระเบาตอนไหนฮะ
อ๋อ
ตอนสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ท่านก็เลือกที่จะให้ชื่อวัดตามภูมิประเทศตรง
อืมครับ
ครับ
อ๋อครับ
นั้น
บางกระเบานี่คือต้นไม้
ต้นกระเบาจริงๆแล้วเป็นต้นตระกูลวงของพุทธเจ้าเลยนะต้นโกลีหรือโกริยะ
อ๋อแล้วในวัดมีไหมฮะ
ไม่
เดี๋ยวไปดูกันนะ
เดี๋ยวพาไปดู
เป็นต้นกระเบา
ได้ความรู้อีก
ต้นกระเบานี้แล้วก็เป็นยาตำรับยาคุทราชด้วยเพื่อรักษาโรคเรื้อนเป็นโรคผิวหนัง
อ๋อฮะ
เป็นดับพิษร้อนตามร่างกายแล้วคนสมัยพุทธกาลเนี่ย
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าเขารู้เรื่องพระพุทธศาสนาดีจริง
ครับ
ครับ
มาปลูกต้นไม้ไว้ที่นี่จนมีต้นกระเบาเกิดขึ้นจนเรียกกันว่าลุ่มบางกระเบา
อุโบสถหลังนี้นี่ตั้งแต่สร้างวัดเลยไหมฮะ
เดิมทีไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้หรอกเป็นอุโบสถแบบโล่งแจ้ง
ครับ
ไม่มีผนัง
ไม่มี
มีแต่หลังคา
ถูก
น่าจะเป็นไม้เป็น
ไม่มีด้วย
แล้วก็เป็นไม้ยกขึ้นมาชาวบ้านได้มากราบไหว้มีพระประธานองค์หนึ่งซึ่ง
อะไร
อุโบสถ
ยังคงเก็บไว้อยู่
ยังอยู่
นะฮะที่ดั้งเดิมนะฮะของโบสถ์เก่าอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ที่นี่
อันนี้มาสร้างครอบไว้
ใช่
มาเริ่มสร้างเมื่อไหร่ครับ
สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2436นะ ใช่
2436นะฮะ
2436
แต่มาบูรณะตอน2526ทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อีกทีหนึ่ง
พระประธานก็น่าจะมาตอน
พร้อมกันใช่
2436นะฮะพร้อมกันก็โบราณนะ2436
ท่านมีชื่อไหมครับ
หลวงพ่อพุทธประทีปประทีปก็คือแสงสว่าง
ครับ
ครับ
พุทธะก็คือแสงสว่าง แห่งประทีปก็คือแสงสว่างแห่งพุทธะ
ครับ
ธรรมะ
เหมือนดวงปัญญา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารพี่แท่ง
ตอนนี้ ฮะ
ที่บอกว่าเป็นพระพุทธรูปคู่วัด
อ๋อ ครับ
มาตั้งแต่เดิม
ครับหลวงพ่อสิทธิมงคลเหรอฮะ
ครับ
หลวงพ่อสิทธิมงคลถูก
นะครับเป็นพระประธานแรกของวัดเลย
ใช่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อจาด
นะครับ พระอาจารย์คิดว่าตั้งแต่สมัยหลวงพ่อน้อยเลยไหมครับ ท่านเจ้าวาดองค์แรกเป็นไปได้เนอะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
เป็นไปได้
ครับ
นี่ฮะนี่ประตูวัด
ครับ
พอเข้ามาเนี่ยวิหารเล็กๆอยู่ด้านขวามือ
จอดรถเลย
นะครับนะฮะจะมีพระประธานนะครับหลวงพ่อสิทธิมงคลเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับท่านประทับอยู่ตรงนี้
ครับ
มากราบไหว้ขอพรได้เป็นพระประธานที่หลวงพ่อจาดนับถือมาก
ครับผม
ไหว้ขอพรหลวงพ่อสิทธิมงคลกันไปแล้ว ใกล้ๆกันยังมีบนดบหลวงพ่อจาดให้ได้กราบไหว้กันอีกด้วย ไม่รอช้าครับไปกันต่อเลย
เราอยู่ในมณฑปหลวงพ่อจาดนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีรูปหล่อของอดีตเจ้าวาดนะครับสองท่านแล้วก็หลวงพ่อจาดอยู่ตรงกลาง
ใช่
นะครับก็เป็นหลวงพ่อมะโน
ใช่
นะครับพระครูพิพัฒน์สารธรรม
องค์นี้ท่านเป็นใครครับ
เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อจาด
อ๋อฮะนะฮะ
ฝั่งนู้นเป็นหลวงพ่อฟุ้ง
หลวงพ่อฟุ้งก็ต่อจากหลวงพ่อมโน
รูปหล่อนี้สร้างขึ้นเมื่อไหร่ยังไงอะไรไหมพระอาจารย์ตั้งแต่หลวงพ่อจาดยังมี
ใช่
ชีวิตไหมฮะ
หลวงพ่อตอนนั้นหลวงพ่อ
มรณะแล้ว
ท่านมรณะ 2499
โอ้ขอโทษ2507
ตอนนี้2507ที่สร้าง
อ๋อก็หลังจาก
2507 หลังหลวงพ่อเสียแล้ว
หลวงพ่อมรณะนะฮะ
คุณผู้ชมครับ พระครูสิทธิสารคุณ หรือหลวงพ่อจาดคังคสโล มีนามเดิมว่าจาดวงกำพุทธ เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2415 ที่บ้านดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราต่อมาบิดาได้ยกท่านให้เป็นบุตรบุญธรรมของนายถิน และนางหลินศรีสั่ง คณบดีชาวบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อท่านอายุครบ 20 ปี บิดาบุญธรรมของท่านได้นำท่านไปฝากพระอาจารย์ที่วัดบ้านสร้าง เพื่อเรียนการขานนาคและการปรนนิบัติพระอาจารย์ ในวันที่ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2436 ได้ทำพิธีอุปสมบทณพัทธสีมา วัดบ้านสร้าง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาดได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2499 สิริอายุ 84 ปี พรรษา 63 ในปีพุทธศักราช 2481 ยุคสงครามมหาเอเชียบูรพา หรือสงครามอินโดจีน จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้อาราธนาให้หลวงพ่อจาดปลุกเสกเสื้อยันสีแดงและสีขาว เพื่อเตรียมไว้เป็นขวัญกำลังใจแจกทหารและตำรวจที่กำลังเตรียมเข้าสู่สงคราม มีเรื่องเล่าว่าเมื่อทหารไทยปะทะกับทหารอินโดจีน ทหารไทยถูกยิงล้มลง แต่แล้วกลับลุกขึ้นมาพร้อมรบต่อ ทหารอินโดจีนเห็นแล้วจึงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เพราะเข้าใจว่าเป็นกองกำลังทหารผีดิบ พร้อมกับข่าวลือว่ากองพันทหารไทยเป็นทหารผี
แล้วเรื่องอย่างอื่นๆล่ะครับความอภินิหารของท่าน
อภินิหารอันนี้เป็นเรื่องวัตถุมงคลนี่มาทีหลัง
โดดเด่นเรื่องอะไรบ้างครับ ฮะ
ครับ
เป็นตะกรุดบ้าง
อืม
เป็นผ้ายันบ้าง
ครับ
ครับ
บางทีก็เป็นชานหมากแล้วเอาไปติดเนื้อติดตัวก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ ฮะ มีเรื่องราวที่ท่านโบกธงอะไรไม่ใช่เหรอครับอยู่บนสะพานนะ
อันนี้เป็นเรื่องเล่านะ
ครับ ครับ
เราก็ฟังใช้วิจารณญาณดูว่าเขาเห็นหลวงพ่อไปยืนโบกธง โบกนั้นก็ ระเบิดไม่ลงตรงนั้นเลย
คือ
ที่นี่เหรอฮะที่ปราจีนนี่เหรอฮะ
ที่สะพานพุทธ
กรุงเทพ
พระนครใช่
โอ้ตอนนั้นที่เรามีสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ
ใช่
คนแถวนี้รุ่นปู่รุ่นย่าบอกว่าพูดจาอะไรเนี่ยวาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์
มีอย่างเช่นเรื่องจะสัญจรไปทางเรือหรือจะขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยหลวงปู่กำลังฉันเพลอยู่
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าบอกว่าหลวงพ่อเรือจะไปแล้ว
อืม
หลวงปู่ก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็รอกูก็หลวงพ่อฉันเพลอยู่ก็ต้องซ่อมเรือหรือซ่อมรถไฟก่อน ต้องรอ
ก็ปรากฏว่าไม่ก็ปรากฏว่าทันจริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้ฮะพระอาจารย์จะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนต่อครับ
ทันจริงๆ
มีจุดไหนต้องไปว่ากันอีกครับ
มี
หรือว่าไปเยี่ยมชม
เรือ ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5
อ๋อ
เรือที่ล้นเกล้ารัชกาลที่5นะฮะมอบให้หลวงพ่อจาด
ทรงประทานไว้
เดี๋ยวไปชมกันครับเรือที่ล้นเกล้ารัชกาลที่
ครับ
5นะครับถวายให้กับนะฮะ หลวงพ่อจาดหรือเรียกว่าพระราชทานแหละนะฮะพระราชทานให้กับหลวงพ่อจาด
ครับ เหมือนนอกจากเรือมีถวายอย่างอื่นด้วยไหม
เป็นภัตตาหารปิ่นโตพระไตรจีวรเหมือนคนสมัยปัจจุบันนี่แหละเวลามาหาพระก็ถวายพระไตรจีวร
อ๋อ ครับมากราบด้วย ครับ ครับ
ครับ
ครับภัตตาหาร
ครับ
ครับ
ก็คือสังฆทาน
นะครับในสมัยนั้นน่าจะเป็นเรือของบุคคลสำคัญถ้ามีเก๋งสวยอย่างเงี้ยทางวัดเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยฮะพระอาจารย์นะ
ครับ
เชิญพร
ท่านผู้ชมนะฮะมาเยี่ยมชมได้สวยงามมากครับ
ด้านใน
สวยงามมาก นะที่ ที่มาของรถเก๋งในปัจจุบันเนี่ย
โอ้โห
มาจากเก๋งนี่แหละ
เก๋งจีนโบราณ
เพราะว่าสมัยก่อนเราไม่มีรถเราเดินทางทางเรือ
เรือเก๋ง
ถ้าเรือที่มีเก๋งคือมีอย่างนี้
โอ
เก๋ง้คือหลังคาใช่ไหม
เก๋งถ้าติดขัดอะไรนี่ลอดเรือก็ คนโบราณก็เชื่อมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะลอดเรือ
อ้าว จริงเหรอครับอาจารย์เอาที่
ใช่ลอด
ต้องรอดต้องรอด
ลอด
เรา โอ้โห
ลอด ไปแล้วพี่หนุ่มพี่หนุ่มไปแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้โหพระอาจารย์
โอ้โห เอาจริง
ทักอย่างนี้
โอ้โหเดินแท่งกล้ามัน
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ขาแข็งหมดแล้วเนี่ย
ต้องหลังนี่พี่แท่งหลังเอาหลังลง
โอ้ยเจ็บเข่า
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2451 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสมณฑลปราจีนบุรีตามลำน้ำบางประกงมีพระประสงค์จะสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นหินว่าจปรรศ126 ระหว่างทางขบวนเรือพระที่นั่งได้แวะวัดบางกระเบาทรงถวายภัตตาหารเพลแด่หลวงพ่อจาดโดยพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเรือเก๋งจีนหลังนี้ไว้เป็นพาหนะเดินทางอีกด้วย เอาล่ะครับไปกันต่อเลยที่พิพิธภัณฑ์วัดบางกระเบาบอกเลยว่าอึ้งแน่นอนครับผม
ด้านบนนะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับจริงๆแล้ว
ครับอันนี้เป็นอาคารสำหรับอะไรฮะเนี่ย
เป็นที่รับรองปฏิบัติธรรม
อ๋อ
อยู่ด้านหลังมณฑปหลวงพ่อจาด
โอ้ก็เรียกว่าทำไว้สวยงามนะพระอาจารย์
ภาพชีวประวัติงานพระราชทานเพลิงศพ นะฮะสามอดีตเจ้าอาวาสวัดบางกระเบานะฮะ ขาวดำนี่หลวงพ่อจาดนะ
แน่นอน
<laughs> นะครับเราก็มาดูประวัตินะฮะจากภาพถ่ายได้ สามอดีตนะครับมีท่านไหนบ้างครับหลวงพ่อจาด
หลวงพ่อจาดหลวงพ่อมโนหลวงพ่อฟุ้ง
หลวงพ่ออ๋อที่อยู่ตรงที่มณฑป
มณฑปนะ
นี่อะไรฮะเนี่ย
นี่เป็นเรือกระแชงโบราณ เรือกระแชงโบราณแต่โทรมแล้วตอนนี้
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ด้านหลังข้างใน อายุ100 กว่าปีนะพอด้านนี้ก็จะเป็น
มีอะไรน่าชมบ้างครับ
ของชาวบ้านที่เขาศรัทธาแล้วก็บริจาคไว้ให้กับวัด
นี่นะ มีบินโตเก่าๆไม้
ทองเหลืองนี่ชุดอย่างนี้เก่ามากนะคุณแท่งนี่อย่างเงี้ย
ฮะ ฮะฮะ
ของคนโบราณคนในรั้วในวังสมัยก่อน
ช้อนส้อมนี่รูปปั้นรูปปั้น
อดีตเจ้าวาดฮะบุรพาจารย์
นะฮะ
นะครับ
สามท่าน
โอ้พิพิธภัณฑ์สวยฮะท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาชมแต่ว่าพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะ
ขอให้แจ้ง
แล้วก็ อยากจะเข้ามาชมนะทางวัดก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะมาคอยพาชมให้ข้าวของเครื่องใช้
รูปหลวงปู่แต่ละวัยบางคนเจออาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำนี่ก็รูปหลวงปู่จาดนะ
นี่วัยเป็นหนุ่มนะฮะ
นี่วัยประมาณ50-60
โอ้เราไม่เคยเห็นเราจะเห็นแต่ภาพหลวงปู่80
อุ้ยหนุ่มก่อนมีแบงค์ก่อนมีแบงค์เนี่ยเป็นกระดาษหลวงก่อนด้วยนะ โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยหนึ่งไม่เคย
ไม่เคยเลย ลึกซึ้งมากก่อนมีแบงค์เขาเรียกว่าหมายนะ
เอาเลยฮะ
นี่เงินโบราณคนไทยเราเลยนะพวกเรา เนี่ยเขาเรียกหมายเป็นอัดกระดาษ เนี่ย ไม่ได้เป็นแบงค์ที่เห็นนะฮะแบงค์ร้อยแบงค์พันนะ
โอ้นี่ดี
เป็นแบบนี้นี่โอ้นี่ไม่หาดูยาก
หาดูยากละเรียนก่อน
ครับครับ
นะครับ
นี่คุณแท่ง เครื่องบินอยู่ข้างหลังน่ะเป็นเครื่องบินรบสมัยก่อนใช่
นี่ฮะ นี่ภาพประวัติศาสตร์ภาพหนึ่ง
2491
นี่อะไร
เอาละสิครับเหมือนว่าพี่ๆเขาจะเห็นอะไรดีๆอีกแล้วก็อย่างที่บอกละครับว่าในเนี้ยของดีเพียบจะเป็นอะไรกันนะเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยครับผม
เป็นโลงสมัยก่อน ว่ากันว่า
ครับ
บรรจุ ร่างหลวงพ่อ
ฮะ
หลวงพ่อจาดนะฮะ
ตอนพิธีทำใช่
อ๋อ
ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่สมัยก่อนจะเป็นโลงเหล็กครอบอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
ด้านในก็จะทำไว้ให้พวกสาธุชนกราบไหว้เวลากราบไหว้เป็นกระจกต้องให้มองเห็นไงคุณแท่ง
อ๋อครับครับครับ
จะได้มองทะลุมองเห็นร่างเลย
อืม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  นี่แผ่นอะไรฮะ
แบบปั๊มเสื้อยันโบราณ
โอ้ เก็บไว้อยู่ตรงนี้นี่เอง
เพราะว่าเราเขียนกันไม่ไหวนะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวง
ถูกต้อง
ปั๊
พ่อก็ปั๊มเลย
มลงในผ้าเลยนะ
ในผ้าเลยผืนผ้า
โอ้อยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เอง
ปั๊มเสร็จแล้วค่อยมาเย็บมาตัดกัน <laughs> ด้านหลังยังเป็นไม้อยู่เลยเตียนแท่ง ดูสิ
นะฮะ
ฮะอ๋อเป็นไม้
ไม้แบบอยู่ข้างหลัง
แล้วด้านหน้าล่ะฮะ
คือเป็นโลหะ
โลหะ มากับปั๊มมาลงปั๊มลงไป
ผมว่าจะต้องมีหมึกด้วยพี่แท่งเหมือนเอาหมึกทาก่อนนะ
ใช่
ทานะ
ถูก
แล้วก็ปั๊มปั๊บติดสีปุ๊บแล้วก็พอเสร็จสำเร็จหลวงพ่อก็ปลุกเสกทีเดียว
ใช่ ชั่วโมงเสก
ดูท่านี่สองพิธีกรมองตานี่ไม่กระพริบเลยนะครับคงอยากได้ละสิอดจ้าอดใจไว้ยังไงชิ้นนี้ยากพี่ยากโอ้ยขนลุก
อย่างที่พิธีปลุกเสกที่วัดราชบพิตรที่เห็นที่หลวงพ่อนั่งอย่างนี้ก็คือเนี่ย ที่จนชั้นอย่างนี้เซียนแท่ง
ครับ
ครับ
เป็นกองนี่ก็คือเสื้อยันนะนี่เสื้อขาว
ครับ ครับ
นี่ผืนแดงอยู่นี่
ครับ
กองนี้สีแดงกองนี้สีขาว
ครับ
แล้วก็ผ้ายันอีกอย่างหนึ่งที่เรืองชื่อเซียนแท่ง
ครับ อ๋อนี่ธง
ธงสามชาย
ฮะ
อืม
คืออะไรครับธงสามชาย
ธงสามชายนี่ก็จะเป็นธงเวลาออกรบ ธงสามชายนี่ก็จะใส่เข้าไปด้วย
อืม
อืม
ใส่ เข้าไปในธงนั้น
ครับ
ติดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจทหาร
ถ้างั้นช่วงนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์มากๆเลย
ยินดี
นะครับ
นะครับพระมหาสมนึกท่านเจ้าวาดนะครับองค์ปัจจุบัน
ที่ ฮะ ที่พาพวกเรานะครับเยี่ยมชมวัดนะครับก็กราบลาพระอาจารย์เลยนะครับ
ยินดีที่ได้มาเยือน
พระอาจารย์อยากจะเชิญชวน
ครับ
แฟนรายการ มาทำบุญเที่ยววัดกันหน่อยไหมครับ
ครับ
เจริญพรการเที่ยววัดทางพุทธศาสนาแล้วก็ได้เรียนรู้ทางวัฒนธรรมด้วยอย่างเหมือนรายการเนี่ยที่คิดทำขึ้นแบบนี้อาตมาก็ชื่นชมนะ
ครับ
จริงแล้วชื่นชมมากว่าให้อะไรก็ไม่ให้เท่าสติปัญญาคน คนได้เรียนรู้เรื่องปัญญานะ
ครับ ครับ
สัพพะทานังธรรมทานังให้ธรรมะก็ ชนะการให้ทั้งปวงเลย
ครับ
นะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย
ครับ
ครับ
ครับสาธ
สาธุครับขอุบพระคุณครับ
ลูกศิษย์หลวงพ่อจาดแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
<laughs> ครับผม
สาธุสาธุสาธุรับพรกันเต็มๆครับวันนี้กราบลาพระอาจารย์แต่ยังไม่ลาวัดบางกระเบานะเพราะว่าหลังวัดแห่งนี้ยังมีที่ท่องเที่ยวแบบ unseen สุดๆมาวัดบางกระเบาต้องไปดูค้างคาวแม่ไก่กันครับว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นเอาปั่นจักรยานชิวๆไปกันเลยจ้าไปตามหาค้างคาวแม่ไก่
ออกจากวัดมาสัก100-200 เมตรแล้วนะพี่แท่งนะ เจอแต่ต้นมะม่วงอ่ะ
มันต้องมีถ้ำหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า
ไม่ค้างคาวแม่ไก่อยู่เกาะอยู่บนต้นไม้เลย เอ๊ สงสัยโปรดิวเซอร์จะหลอกเราแล้วนะเนี่ย
เอาซะแล้วสิครับไหนบอกจะพามาดูค้างคาวแม่ไก่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยปั่นจักรยานมาร้อนนะครับผมทำไมทำกันแบบนี้ล่ะครับทีมงานฮะ
แม่มาหลอกศักดิ์สิทธิ์ได้ไง โดนผู้หญิงหลอกก็ช้ำใจพอละ มาโดนโปรดิวเซอร์อีก
วัดอยู่นู่น โอ้ยนั่นไงหนุ่ม
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยใช่ด้วยพี่แท่งอุ้ยตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
โอ้โห
ไม่เคยเห็นค้างคาวตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ
บิน นี่นี่นี่บินออกมาโชว์เลย
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากเลยอะ
โอ้โห
เออว่าอุ้ยโอ้ย บนต้นนั้นน่ะพี่แท่งดูดิเกาะอยู่นะทั้งต้นเลยอะ
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ยมันไม่อยู่ในถ้ำเหรอ
เป็นร้อยเลย ไม่ได้อยู่ในถ้ำเอ้ยก็งงเหมือนกันว่าค้างคาวแม่ไก่นะเกาะอยู่อย่างนี้เลย
โอ้ย เข้าไปดูใกล้เข้าไปดูใกล้เข้าไปดูใกล้
ลงไปดูดิลงไปดูท่านผู้ชมมาดูเร็ว
เป็นหนึ่งจุดนะฮะที่สำหรับนักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวนะทางวัดเขาเขียนไว้เลยนะฮะ
นะฮะ เด็กๆจะไม่เคยเห็นค้างคาวง่ายๆแบบนี้เพราะว่าค้างคาวจะอยู่ในถ้ำต้องไปดูในถ้ำนะ
ใช่ต้องขึ้นเขาไปลำบากลำบนนะฮะ
นี่เกาะแบบให้เห็นเลยแล้วตัวใหญ่มากตัวเท่านี้พี่แท่งไปไหนอะ
นี่มาอยู่ใกล้ๆไง 4-5 ต้นนั้นเต็มเลยแล้วเขารู้ว่าเรามาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเขาแบบบินหนีเลยปีนแบบลิงเลยอ่ะปีนแบบลิงเลย
ท่านผู้ชมดูตัวนั้นดิโอ้โหใหญ่มาก
โอ้โหเยอะมากมานี่มาดูใกล้ๆ
เยอะ
โอ้ย
ตะโกนกันอะไรขนาดนั้นพี่ดูตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนั่นมันตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับผมเพราะมันเยอะมากค้างคาวแม่ไก่ตัวเบ้อเริ่มเลยบินและเกาะต้นไม้เพียบเลยโอ้ยเสียงจะสูงไปไหนโอ้ยสุดยอดโอ้ยจะตื่นเต้นเกินพี่ๆเขาไปแล้วมั้งเนี่ย
พี่แท่งมันโชว์อ่ะพี่มันเห็นเราอ่ะ
ออกทีวีเขาเลยโชว์ว่านี่เขาอยู่นี่นะ
นี่ท่านผู้ชมดูดิฮะ
โอ้
ไม่ต้องกลัวนะครับเขาไม่ทำร้ายเรา เป็นต้นยูคาลิปตัสนะใช่ป่ะพี่แท่งดู ใช่ไหม เหมือนใช่นะ
โอ้ แหมต้องเดินกลับไปดูอีกใช่เปล่าใช่หนุ่ม
ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวเผื่อโดนค้างคาวขี้ใส่หัว นะครับหลอกให้แกไปดูต้นยูคาลิปตัส นะฮะ แล้วค้างคาวอยู่บนนั้นเป็นร้อยเลยวันนี้รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง 9 MCOT HD สำหรับวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ